สวัสดีครับ จากช่องช่างคอมมือหนึ่งนะครับ ก็มาแนะนำ Toshiba L สี่แปดศูนย์ นะครับ ก็มาใส่ ssd กันนะครับ ท่านใดที่ เป็นของรุ่นนี้นะครับ เหมือนเหมือนกัน หรือจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ ก็ถอดเหมือนเหมือนกัน ใส่เหมือนเหมือนกันนะครับ ท่านที่สั่ง ssd ไปนะครับ ก็ลองใส่นะครับ เพิ่มความไวนะครับ ใช้งานลื่นๆ โอเคนะครับ ก่อนใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถอดสายชุดจ่ายไฟออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็คว่ำนะครับพอดีช่างคลายๆน็อตไว้นิดหนึ่งแล้วนะครับ ถอดชุดจ่ายไฟก็คือถอดแบตนะครับ ถอดแบตออกนะครับ นี่เลยปึ๊บ อ้าว อันนี้ล็อก ดันล็อกนะครับ มันจะมีล็อกนะครับ เครื่องหมาย นะครับ เครื่องหมายล็อกนะครับ ดันไปทางล็อกแล้วก็เลื่อน กระเดื่องฝั่งนี้นะครับ ก็ ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ถอดแบตออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรารัน Windows กันนะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ อ่ะ เรามาถอดกัน อันนี้ผมถอดยังไง ครับ ก็คลายน็อตตรงนี้จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ตรงจุดของ ของแรมนะครับ นะครับ นี่ได้เครื่องมือใหม่มาด้วยนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ ท่านใดสนใจสว่านไฟฟ้าก็ทักสอบถามได้นะครับ ตัวนี้มีแรมสี่จิก อันนี้คือแรมนะครับ ของชุดแรม อันนี้ของ ของ ssd นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ ssd มาแล้วนะครับ แต่ช่าง เปลี่ยน เปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะครับ มันดู อืดๆช้าๆนะครับ เราก็ เปลี่ยนเลยนะครับ ลองเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกขึ้นนะครับ ดันถอยหลัง ตัวนี้เป็น ดี วี ดี อาจจะต้องคลาย ดี วี ดี นิดนึงนะครับ ยังจำไม่ค่อยได้นะครับ อันบน อันบนนี่จะเป็นตัวขายออกนะครับ ครับ เดี๋ยวต้องหาแม่เหล็กนะครับ ไว้ติดตรงด้านหัวนะครับ เพื่อจะให้ มี แม่เหล็กนะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ถอยมาหน่อยนะครับ แล้วตรงนี้ก็นะครับ ถอย ดี วี ดี ออกมาหน่อยนะครับ แล้วก็ปึ๊บดันนี่ แล้วก็ยกเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นคิงตันด้วยดีนะ ใช้ดี โอเคนะครับ แล้วก็ถอด ตัวนี้กัน ตัวใหม่ไฟ นะครับ Hikvision ตัวใหม่ นะครับ ประกันสามปีเหมือนกันนะครับ กล่อง body สวยงามนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เอามาแบบเดิม นะครับ แบบไหนอ่ะ นี่เลยนะครับ วางตามรูปแบบเดิม เลย แล้วก็วางนะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ใส่น็อต ใส่น็อต ใส่น็อต โอเคนะครับ นี่เลยก็ลองเปิดดูนะครับ ถ้าเห็นฮาร์ดดิสก์แล้วก็จะเข้าได้เลยนะครับ ไฟสว่างจัง นะครับ เนี่ยพอเข้า Windows แล้วก็จะ run ตรงนี้เลย ท่านใดที่ไปใส่นะครับ อาจจะมี run run Windows ไว้นิดนึงนะครับ พอดีตัวนี้ช่างก็ไม่ได้ run โปรแกรมไว้ก่อน ที่จริงก็สามารถ run โปรแกรมนะครับ เพื่อไปถึงลูกค้าจะได้ run ไว โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะรอประมาณสักสามวิเอ้ยไม่ใช่สามวิสาม ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาที โอเค
มันสมัยช่วงนึงก็จะมีสี่คนก็อัดกันสี่คนเลย
โอเคนะครับเนี่ย run ก็จะมาเข้าหน้าตัวนี้
นั่งอยู่ข้างหน้า
ก็เป็นการจบขั้นตอนนะครับก็ลูกค้าก็ลองเปิดใช้งานแต่
ข้างหลังก็จะมีถ้าอยู่ใกล้ๆแบบไปทำงานใกล้ๆก็จะมีนั่งข้างหลังบ้าง
ใน
เล่าให้ฟังถึง
ในเรื่องของการหา driver ยังไงก็ลองเข้าไปดูในลิงก์อีกทีนะครับตอนนี้ก็มาถึงการเข้าหน้าโปรแกรมแล้วนะครับ
ไอ้นี่เลยแล้วกัน บ้านผมเนี่ย ไม่เคยเคยดิ พ่อผมบอกแล้วครั้งแรกเลยเป็นโนวาโนวา
ที่จริงก็ตัว driver บางส่วนก็
โนวาโจผู้ไม่มีคลัตช์
ก็หาเจออยู่นะแต่ก็บางตัวก็อาจจะ
นั่นแหละครั้งแรกของที่บ้าน
driver การ์ดจอนะครับ เสียงมาแล้วนะครับถ้าเสียงมาเราก็จับเสียงปิ้ง
ขี่โนวาเนี่ยไปต่างจังหวัดกับแม่
อย่างนี้เสียงมานะครับก็จบแล้วนะครับแต่ก็หา
เขาเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนี่ย
driver การ์ดจอนะครับ
เป็นยางมะตอย
การเช็ค driver ก็คลิกขวา Manager ตัวนี้นะครับ
ขาวไม่มีครับยางขนาด
แล้วก็หาเพิ่มเติม
เฉย
โอเคนะครับ
แล้ว
วันนี้ก็มาแนะนำในการใส่
ขับไปมา ขับ เครื่อง
ฮาร์ดดิสก์ของรุ่นนี้นะครับ ท่านใดที่สั่งไปอาจจะ
เอ๊ะ ไอ้เหี้ย
ตรงรุ่นกันนะครับ ก็ง่ายเลยนะครับก็ถอดใส่ตามรูปแบบ
แล้วคุณคิดสภาพขับโนวาไปไทยอ่ะ แล้วทางมืดๆมันมืดมากเลยนะต่างจังหวัด
นี้นะครับนี่นะครับ โอเค เรียบร้อยตัวนี้ก็หา driver การ์ดจอเพิ่มนะครับ
ขนาดผมไปไทยมาเมื่อ
โอเคนะครับ ก็ฝาก กดถูกใจติดตามจากช่องช่างคอมมือหนึ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้มาแนะนำการใส่ SSD ของเล่น Lenovo แอล แปดสี่ศูนย์ นะครับ ก็
นั่นแหละสวยเลย
ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
นั่นแหละสวยมากแต่ มืดจริงขนาดผมไปตอนปีหกสามนะ